สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา สอนวิธีการทำให้ ipad mini 5 iPad Air หรือ Ipad Pro นะครับ ที่ต้องการตั้งค่า ให้มุมมอง ได้แบบไกลมาก และ frame rate อยู่ที่สูงนะครับ ปกติจะไม่สามารถทำได้นะครับ เราจะมีวิธีการ ทำให้มันทำได้ด้วยนะครับ ปกติจะปรับได้แค่มุมมอง ใกล้และไกลเท่านั้นครับ ที่จะสามารถปรับแบบ 60 frame rate ได้ เราจะมาทำการ สอน ทำให้ปรับมุมมองแบบไกลมาก และสามารถได้ 60 frame rate นะครับ frame rate นะครับ โอเคนะครับ ถ้าจะให้เห็นภาพเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปในเกมก่อนนะครับ เราจะได้เห็นภาพด้วยนะครับ ว่ามันไกลขึ้นจริงไหม 60 frame rate จริงหรือเปล่านะครับ โอเคครับ ตอนนี้เรามาอยู่กันในเกมแล้วครับ ผมจะใช้ตรงกลาง map นี้นะครับ ในการทดสอบนะครับ เอาตรงมุมนี้แล้วกันครับ
The forest has everything you will ever need.
จะเห็นได้ว่า ตรงข้างล่างนะครับ จะเห็นแค่กำแพงเล็กนิดนึง แล้วข้างบนนะครับ เราจะเห็น ตรงกำแพงตรงคลิปของป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ เห็นไหมครับ ตรงฝั่งข้างบนเราจะเห็นตรงหินตรงนั้นนิดเดียวนะครับ ขั้นตอนการทำนะครับ เราจะใช้นิ้วทั้งหมด 2 นิ้วนะครับ ก่อนอื่นเลย ให้ปรับ frame rate สูงให้เหลือแบบ 30 frame rate ก่อนนะครับ นี่ครับ เราจะดูข้างบนซ้ายเป็น 30 frame rate มุมมองแบบไกลนะครับ จากนั้น เอานิ้ว จิ้มทั้งสอง จุด คือมุมมองไกลและ frame rate สูงพร้อมกัน จากนั้นเลื่อน frame rate สูงมาทางขวาปุ๊บ แล้วเลื่อนนิ้วชี้ที่อีกครับอีกนิ้วหนึ่งที่ค้างมาที่ไกลมากครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับ ได้แล้วครับ มุมมองไกลมาก พร้อมกับ 60 frame rate ครับ
Is worth cherishing.
ถ้าไม่สำเร็จนะครับ มันจะขึ้น มุมมองไกลจะถูกปิดอัตโนมัติ นี่คือไม่สำเร็จครับ โอเคนะครับ เลื่อน frame rate สูง จิ้มไว้ทั้งสอง frame rate สูงมาทางขวา เลื่อนมามองไกลมาก กดยืนยัน นี่ครับ เรียบร้อย
Sow the seeds of happiness
ห้ามกดเข้าตั้งค่า และ
and harvest.
เมื่อออกเกมเข้าใหม่ มันจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ ต้องทำแบบนี้ ใหม่ทุกครั้งนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
Everything is worth cherishing.